ช่วงอำเภอยิ้ม
ในช่วงของอำเภอยิ้มวันนี้ลำดับของอำเภอกงไกรลาศนะครับท่านนายอำเภอสุภาวินีนวลหงษ์มอบหมายท่านปลัดอาวุโสกับท่านนครบวบขมเป็นผู้ให้สัมภาษณ์แทนนะครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีครับท่านธนกิจครับ
เรื่องราวประชาสัมพันธ์สัปดาห์นี้อำเภอกงไกรลาศครับเป็นเรื่องอะไรครับ
ครับ เอ่อ ในสัปดาห์นี้นะครับ ขออนุญาตมี ข่าวประชาสัมพันธ์อยู่ สองสาม เรื่องนะครับ แล้วก็เรื่องที่ต้องขอบคุณการดำเนินงานของ เอ่อ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกงไกรลาศที่ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับผม เริ่มต้นจากเรื่องอะไรดีครับ
ครับ ในเรื่องแรกนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ การจัดเก็บข้อมูล จปฐ.ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่ง รับผิดชอบโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ร่วมด้วยอาสาสมัครการจัดเก็บ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ จัดเก็บจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนนะครับ สิ้นสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ผลปรากฏว่า ของอำเภอกงไกรลาศ เป็น เป็นที่สองนะฮะ รักษาแชมป์ไม่ได้ในปีนี้ของอำเภอกงไกรลาศ
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าในระดับจังหวัดเนี่ยยังได้เป็นที่หนึ่งอยู่นะครับ ที่หนึ่งของประเทศนะครับจังหวัดสุโขทัย
ครับ
นะแต่ของอำเภอกงไกรลาศเนี่ยเป็นที่สอง รองจากอำเภอจุนนะฮะจังหวัดพะเยา
อ๋อครับผมครับ
นะครับ ก็ รักษาแชมป์มาไม่ได้
<chuckles>
นะครับแต่ว่าของจังหวัดยังรักษาแชมป์ได้อยู่นะครับ
แบ่งเข้าบ้าง ครับผมครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวกำนันผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็อาสาสมัครการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ การรับรองข้อมูลนะครับ ซึ่งจะมีการรับรองข้อมูล เพื่อให้ถูกต้องชัดเจน เอาเป็นข้อมูลในการ วางแผนในการพัฒนาของอำเภอกงไกรลาศต่อไปนะครับ
ครับผมมีอุปสรรคมีปัญหาในการจัดเก็บมีไหมครับ
ในเรื่อง ปัญหาอุปสรรค ที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็เป็นโดยระบบในการคีย์ข้อมูลนะครับ ซึ่งทำให้ เกิดความล่าช้าบางท่านเนี่ยทราบว่าทราบมาว่าในการจัดเก็บมันต้องตื่นมาตีสามตีสี่
ครับ
นะเพื่อให้รอระบบเนี่ยว่างในการใช้งานนะอาจจะเป็นด้วยการใช้งานพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ทำให้ ระบบ การคีย์ข้อมูลในล่าช้านะครับ
ครับผม
ก็ก็เป็นปัญหาที่ที่เกิดขึ้นทุกปีเลยนะครับ
ครับผมแต่ความร่วมไม้ร่วมมือพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีใช่ไหม
มันแก้ไขไม่ได้ ครับ ครับครับ
ครับผมประเด็นที่หนึ่ง
เรื่องถัดไปนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเอ่อเรื่องการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับของอำเภอกงไกรลาศตอนนี้ สภาพอากาศ สองวันที่ผ่านมานะครับสามวันที่ผ่านมา ก็ยังเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ประมาณเมื่อเมื่อเช้านี่ สามสิบสองจุดสาม นะครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็ถือว่า บรรยากาศดีขึ้นเยอะ นะครับ ในช่วงนี้ ก็ส่วนหนึ่งเกิดจากยังตอนนี้ยังเก็บเกี่ยวกันน้อยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับของอำเภอกงไกรลาศพร้อมด้วยส่วนราชการนะชุดปฏิบัติการประจำตำบล ได้ร่วมกันรณรงค์นะครับเคาะประตูบ้านนะครับสร้างการรับรู้ นะครับของมาตรการของรัฐนะให้ปรับเปลี่ยน พฤติกรรมตลอดจน มาตรการบังคับที่ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยออกมานะครับ
ครับ
เอ่อ กำนันผู้ใหญ่บ้านขณะนี้เนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังก็ยังมีการประชาสัมพันธ์นะครับมีการทำ เอ็ม โอ ยู กัน ครบทั้งหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้านมาสิบเอ็ดตำบลนะครับ ขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็ได้จะทำประกาศกำหนดเขตควบคุม เขตรำคาญ นะครับแล้วก็ มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์รวมทั้ง มาตรการในการฉีด พ่นน้ำบริเวณสามสามแยกหรือถนนต่างๆเพื่อลดฝุ่นหมอกควันที่ดำเนินการมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับเพื่อ
ครับ
ครับลดลดฝุ่นลดละอองนะครับ
ครับ
มีการประชาสัมพันธ์นะฮะ แจ้งไปทาง วัดก็เจ้าคณะอำเภอท่านก็ ช่วยรณรงค์เรื่องการจุด ธูปจุดอะไรเนี่ยนะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ทั้ง บ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนนะช่วยกันประชาสัมพันธ์หอให้ข่าวทำทุกวันนะครับประชาสัมพันธ์เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้รับรู้ แล้วก็หยุดเผานะเพื่อลมหายใจของคนสุโขทัยเพื่อลมหายใจของชาวอำเภอกงไกรลาศนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงอยู่นะในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะจะเป็นช่วงที่ จะมีการเก็บเกี่ยว เยอะมากในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศนะครับ จากสถิติของเกษตรเนี่ยตอนนี้ ประมาณ สี่หมื่น กว่าไร่นะครับช่วงนี้เนี่ยช่วงเดือนนี้ที่จะมีการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ ท่านนายอำเภอก็ยังมีความเป็นห่วงแต่ก็ได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมว่า ตอนนี้เนี่ยมีการทางราษฎรทางเกษตรกรมีการติดต่อเยอะนะครับมีการตอนนี้ช่วงนี้มีการหมักฟางด้วยอะไรด้วย
ครับ
นะครับก็จะหลีกเลี่ยงการการเผานะครับรวมทั้งมาตรการที่รัฐ ใช้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการ งดการช่วยเหลือนะครับงดการให้ครอบครอง ที่ดินของสปก.งดการให้ช่วยเหลือตามมาตรการของรัฐของกระทรวงเกษตร พวกนี้ก็ ก็ช่วยได้เยอะนะครับตลอดจนเดี๋ยว
ครับ
ตามมาตรการที่จะออกมาที่มีข้อเรียกร้องล่าสุดก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เกษตรกรเปลี่ยนพฤติกรรมได้ครับ
ครับผม ก็ช่วยกันไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็อำเภอเมืองราชเป็นห่วงช่วงนี้เยอะมาก
เรื่อง อือฮึ
เพราะเพราะมีแผนการเก็บเกี่ยวเยอะนะช่วงเดือนนี้นะครับทั้งเดือนนะครับ
ครับผม
แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮอตสปอตไม่มีนะครับ
หลายวัน อา หลายวันนี้ไม่มี hotspot
ครับ
แล้วก็
ครับ
PM สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์สีเหลือง
ครับ
ครับผม
มีกันดี
ครับ
สดชื่นนะครับ
ครับ อา
เอ่อ เรื่องถัดไปนะครับ เอ่อเป็นเรื่องการ จัด กิจกรรมงานสักการะพระแม่ย่าจังหวัดสุโขทัย นะครับซึ่งก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นที่ สิ่งที่ชาวสุโขทัยให้ความเคารพนับถือนะครับ ของโดยเฉพาะ พระแม่ย่านะครับ มีเริ่มต้นแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง เก้า มีนาคมนะครับ วันนี้ ยี่สิบแปด นี้ผ่านพ้นไปแล้ว อำเภอกงไกรลาศได้จัดกิจกรรมไปร่วมก็คือการประกวดร้องเพลงนะครับท้องที่และท้องถิ่นนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับได้รางวัลขวัญใจมหาชนประเภทชาย ขวัญใจมหาชนประเภทหญิง นะครับ ได้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงประเภทหญิง
ครับ
นะครับรวมทั้ง แดนเซอร์ก็ได้ชนะเลิศมา
โอ้ ครับ
นะครับแดนเซอร์ได้ชนะเลิศมาก็ห้าห้ารางวัลได้มาสี่รางวัลอำเภอกงไกรลาศ
โอ้ ครับผม
นะครับ ก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ชาวท้องที่ท้องถิ่น องค์กรท้องถิ่นทั้งสิบเอ็ดแห่งนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะทั้งหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้านที่ช่วยสนับสนุนกิจกรรมต่างๆอำเภอกงไกรลาศนะครับ ได้รับได้รับมอบหมายนะครับ เ เป็นผู้ดำเนินการ เรื่องร้านมัจฉากาชาด นะครับในวันที่แปดในวันเสาร์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
นะครับ ในวันนั้นก็ เริ่มตั้งแต่มีกิจกรรมของกลุ่มสตรีนะครับ จำนวนห้าสิบท่านนะไปรำบวงสรวงพระแม่ย่านะครับ แล้วก็ช่วงเวลาตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมี กิจกรรมการออกสลาก มัจฉากาชาด นะครับ
ครับ
ก็ได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดเวรยามเข้าไปช่วยในการขายจัดสลากมัจฉากาชาด นะครับซึ่งซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ย อำเภอกงไกรลาศก็ได้แชมป์ในการขายนะครับ
ครับ
ประมาณสี่แสนกว่าบาท
อ๋อ รายได้ต่อคืนเนี่ยนะ
นะครับ
อืม
ใช่ใช่ของของเฉพาะของอำเภอกงไกรลาศนะครับในคืนนั้น
ครับ
นะครับซึ่งในปีนี้ ก็ท่านนายอำเภอก็วางเป้าหมายว่า น่าจะไม่ต่ำกว่าปีที่แล้ว นะครับก็ เป็นการยากอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ
ในการจำหน่ายสลากมัจฉากาชาด นะครับ
ครับ
เอ่อถัดจากนั้นในช่วงเย็นเนี่ย นิดนึงนะครับ ในการ จับสลากมัจฉากาชาดนะครับท่านนายอำเภอ ได้กรุณาประสานทาง เปิดเวทีหน้าหน้าหน้าร้านมัจฉากาชาดเนี่ยมีเวที
ครับ
ก็จัดกิจกรรมการแสดงของ To be number one นะครับแล้วก็อังครุงการแสดงนะครับ ของเด็กนักเรียนโดยได้รับความกรุณาจาก โรงเรียนไกลใน ราชมังคลาภิเษกนะครับจากผู้อำนวยการเฉลิมพล นะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านบางฝัน ตำบลไกลในนะครับจากผู้อำนวยการบัณฑิต นะครับม่วงอ่องนะครับก็ได้จัดเด็กมา แสดงออกเรื่อง To be number one หน้า ร้านมัจฉากาชาดด้วยก็เชิญชวนทุกท่านเข้าไป
อืม
จับสลากแล้วไปชื่นชมนะครับการแสดงของเด็กนะครับ ในส่วนตอนเย็น นะในส่วนตอนเย็นก็จะมีการเดินแบบ นะครับซึ่ง ทางจังหวัดสุโขทัยได้มอบหมายให้ทุกอำเภอ นะครับจัดกิจกรรมเดินแบบเพื่อการกุศล อำเภอละสิบห้าคู่
ครับ
นะครับรวมทั้งส่วนราชการของจังหวัดด้วย นะครับ ของอำเภอกงไกรลาศก็ได้รับการสนับสนุน จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิบเอ็ดแห่ง ก็สิบเอ็ดคู่
ครับ
นะครับมีจาก หัวหน้าส่วน ราชการของอำเภอก็คือปศุสัตว์เกษตรประมง นะครับพัฒนาชุมชนสัสดีเนี่ยรวมกันหนึ่งคู่ นะของอำเภอกงไกรลาศ
ครับ
ทางสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศร่วมร่วมกับทางโรงพยาบาลกงไกรลาศก็หนึ่งคู่
ครับ
นะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคู่ แล้วก็ของสมาชิกเหล่ากาชาด อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยอีกหนึ่งคู่รวมเป็น
สิบห้าคู่
สิบห้าคู่
อืม
ครับสิบห้าคู่นะครับ
ครับผม
ในการในในช่วยช่วยกัน มาร่วมเดินแบบการกุศล นะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง ชาวอำเภอกงไกรลาศนะครับทุกท่านนะทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะทุกแห่งนะเข้าไปร่วม ร่วมจับสลากมัจฉากาชาดด้วย นะครับร่วมเชียร์เป็นกำลังใจ กับการเดินแบบด้วยเพราะการเดินแบบเนี่ย ไม่ได้มีการแข่งขัน
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ เป็นขวัญกำลังใจซื้อ ดอกไม้ซื้ออะไรเพื่อ เข้าร่วมกาชาดด้วยนะฮะเงินสมทบกับกาชาดนะครับแต่แต่ละอำเภอคงเข้าไปร่วมกันโดยกันอันนี้วันนั้นก็คงจะมีการจับสลากก็เดินผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ละอำเภอไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นข่าวสารทางอำเภอกงไกรลาศในเดือนนี้ครับ
ครับผม กิจกรรมการกุศลในงานสักการะพระแม่ย่าอำเภอกงไกรลาศก็วันที่ แปด มีนาคม นะ
ครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ท่านปลัดอาวุโสอำเภอกงไกรลาศ ท่านนครบวบขมนะครับ สัปดาห์หน้าโอกาสหน้าได้รับมอบมาพูดคุยกันเพิ่มเติมครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับครับ